มาครั้งนี้ครับ ในส่วนของประกันครับที่เราครับดูเรื่องของความคุ้มครองครับ หรือว่าความรับผิดบุคคลภายนอกที่เคยบอกไว้ครับ ส่วนใหญ่แล้วคนนะครับจะลืมสังเกตครับอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของครับการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ตัวนี้มีความสำคัญยังไงครับ มีความสำคัญเช่น ถ้าเกิดว่าเราครับไม่ได้มีความรู้ครับ หรือว่ารถเราครับเสียครับ ในเวลากลางคืนครับ เวลาที่มันเป็นวิกฤตแบบนี้ครับ เราครับก็สามารถครับที่จะ ขอความช่วยเหลือครับ จากทางศูนย์บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนี้ได้ครับ ประโยชน์ของมันนะครับ ตัวนี้ครับมันมีมากมายครับ โดยที่บริษัทแต่ละบริษัทครับ เขาจะให้ครับเงื่อนไขครับ ไม่เท่ากันหรือแตกต่างกันบางจุดครับ จุดที่ผมเห็นบ่อยๆนะครับ ที่มันเหมือนกันก็คือแน่นอนครับ เรื่องของรถเสียครับ แล้วก็เรื่องของครับที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ในเรื่องของการเติมน้ำมันครับ ที่น้ำมันหมดครับ แต่บริษัทครับเขาก็จะให้ไม่เข้าเท่ากันต่อปีครับ เติมได้ครับ พาเราไปได้ครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วแต่เงื่อนไขครับสามก็คือครับที่มันมีครับก็คือเรื่องของแบตแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่เสียครับ ก็จะมีการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ สี่รถยกครับรถยกครับในกรณีรถเสียแน่นอนครับ และที่สำคัญครับ บางบริษัทให้บางบริษัทไม่ให้ก็คือการลืมกุญแจครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าเราครับมี option ครับในตัวประกันที่มันเหมือนกันทุกอย่างครับ ลองเช็คดูความคุ้มครองครับว่า ในส่วนบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับ มีอาจจะมีอะไรครับที่มันเป็นสเปคครับที่มันทำให้เราครับรู้สึกประทับใจในการตัดสินใจได้ครับ มีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับ พิมพ์ Mahahengภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ